สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ มาสำรวจราคางัวให้พี่น้องในเบื้องอยู่ในโซนงัวครับตอนนี้ บรรยากาศคึกคักครับใต้ห้อยใต้ห่างกันได้ซื้อกันขายมานตะเสาพอหวัสดีครับ แม่ แยกลูก ผสมไม่พอนี่
ผสมไปแล้วจักสิผ่านบ่ผ่านได้สองเดือน
จักเดือนแหละ นะ
ได้สองเดือน
ได้ลูกจักโตแล้วนี่อืมอืมสูงร้อยห้าสิบครับ เปิดไปเท่าไหร่พอฮะ
สองเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดครับ สองหมื่นเจ็ดหูกระทบ ต่อรองหน่อยนะพอเนาะ
ต่อรองได้บ่ได้หลาย
ฮะบ่ได้หลายมาจากไสพอ
เจ็ดโส
เออเอาไผมักนั่นพอ ผสมหยังมันก็เครื่องหูเนี่ยมันบ่ทันบ่เป็นบาซินนี่เนาะ
บ่หูกระทบ
หูกระทบ เอาไผมักน้ำพอฝากเบอร์ได้พอ
ศูนย์เก้าสามสาม
ครับ
สามสามตัวห้าเก้าสองแปดสอง
ครับพ่อ
ฮะ
พ่อหยัง
พ่อสัง
จากยโสมันหมันพอ
อ่าผมพรฝ่าย
งานชมบรรยากาศครับพ่อค้าผู้ซื้อกันหลายโอ้ปุ่มนี่ตัวละเจ้าบาทละเอานี่
โอ้หัวใหญ่นี่ตัวละสองหมื่นได้
ใจ
นี่ครับบักดำ
สองตัวนี่สองมันต้นสองตัวนี่เด้
อันนี้หมื่นสี่ไอ้ซื้อใส่ผมเนี่ย
โอ้โอ้หัวผู้วัวผู้วัวผู้ สีดำตัวละสองหมื่นหนึ่งหมื่นสี่เอาไปขุนก็ได้ เป็นเนื้อก็ได้ มาจากไสอ่ะมา
อยู่เจ็ดตัวครับ
อืมเอาใครต้องการงัวไปขุน
ครับผม
ฝากเบอร์ให้แน่
ครับครับ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่เก้าสามสี่เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ครับผม
ห้อยหยัง
ห้อยบัวครับ
ครับจากจตุ
ครับผมจากกระตูครับผมครับผมสวัสดีครับ
มันมันหมานครับ ไปหาจูงไปเรื่อยเฮ้าเจ้านายก็ได้ขายห่วยพอเอาไปจากตัว
อันมาซื้อเขา
ซื้อแล้วบ่นี่จักบาทแล้วนี่
หกพันห้า
หกพันห้า <laughs> หกพันห้าครับหกพันห้าร้อยบาท ซื้อแล้วครับหกพันห้าลูกฟ้าโอ้ย ลูก ลูกเหมยขายเบิดแล้วบอกว่าโทษได้ล่ะนี่
ตัวนี้บ่ครับ ตัวนี้หมื่นของวันหาครับพ่อ
ผสมไป
ผสมครับผสมจริงผมผสมเองครับ
อืมหมื่นสองพันหาสีได้
ซื้อบ่พอ
ฮะ
ผมผสมเองนี่
อืม
น้ำเชื่อผมหลอดละสองหมื่นนี่
ครับ
แม่นครับ
หมื่นสองพันหา
ครับ
ต่อรองได้อีก
ได้อยู่ครับบ่ได้หลายครับ
อืมเออเป็นตาสืบไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ยงัวหมื่นกว่าบาทนี่ตะกี้มันบันไดดอกจำมูนี่
ตะกี้มันสองหมื่นกว่าแล้ว
ครับผม
นี่ผมผสมเองครับ
อืม
เพราะว่าน้ำเชื่อผมเฮ็ดน้ำเชื่อนั่น
ครับ
น้ำเชื่อผมผสมเอง
มาจากไสอ่ะ
มาแต่จะตัวบนนะครับ
เอาเอาเอาไผมักน้ำอ่ะฝากเบอร์ให้แหนะฝากเบอร์
เบอร์โทรบ่ครับ
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
บ้าไปหัวเออ
ลูกเคยตำรวจครับ
หนูเคยตำรวจเอา
ครับโทรไปเลย
โทรไปเลย อืมงามคารามอยู่พอสื่ออยู่
หาจังซี่แหละนี่ไม่หาซื้อแพงเลยเหรอ
พ่อแม่หยังเด้ไอ้กันไหนสิแม่บ่อยากตีของเพิ่นไหนสิ
ว้ายมันบ่ได้
มั่งแน่
แม่นั่นเบิ่งโค้งจมูกมันแน่
ขายซื้อกันไปครับนี่
บ่
คนเดียวเจ้าบาทนี่
คนเดียว
วันเดียวสี่พัน
คนเดียว
หมื่นสี่พัน
อืมหมื่นสี่ลูกปู
ลูกผู้
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็เอา
เดี๋ยวตัวนี้
ไปไป
หมื่นสี่ครับหมื่นสี่
เจ้าของว่านี่ครับพูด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 โอ้ใส่โอ้นี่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 
หมื่นสี่ต่อรองได้อีก
เราร้องได้อีก
ได้ครับได้เนี่ย
อืม
แม่ก็พร้อมทับ
นั่นนั่นเจ้าของว่าเรา
มันลงมาขายแล้วครับ มันลงมาขายแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นายห้อยเพิ่นให้อันหมื่นหนึ่งพันครับ
หมื่นหนึ่งพัน
เออ
เออจะได้อีกจังน้อย
อ่าคันมันได้กำไรก็ขาย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันขาดทุนอยู่
เออคันขาดก็จะฝ้าวขายเบี้ยเลี้ยงอีก ฝากเบอร์ไผมักน้ำ
มันก็บ่อยากเลี้ยงไว้ได้ล่ะเพราะมันเมียเนาะ
ไผสิไผสิให้เบอร์โทร
งัวกับมันเมียพ่อเลี้ยงอยู่ดิ
เบอร์อยู่
เอาเบอร์โทร
เอาเบอร์โทรที่ถ้าบอย
ครับ
ขายง่ายไปติมรถ
ศูนย์หกสอง
ว่าไป
ห้าศูนย์สามห้าแปดศูนย์เจ็ด
พอหยัง
เบิ่งถอดหมวกออกนี่มันจะโก
พอหยัง
พอหยังก็บอกไปติล่ะ
พ่อโยพ่อโย
มาจากไส
โยเนื้อหองเจ็ดตัว
จัตุครับครับจัตุ
มันหมานมันหมานมันหมาน
นี่
กลางคือแม่หมวกบ้านเกิดแท้ๆบ่
ของปอดเจ้าชื่อ
เอาว่าจากตัวหมดนี่
มาสองตัว
แม่ลูกวะนี่ลูกผู้เปิดไว้เท่าไหรอะ
เปิดไว้เศร้าสี่ห้าร้อย
เจ้าสี่ห้าร้อยแม่ผสมไปเจ้าสี่ห้าร้อยสองหมื่นสี่พันห้าร้อยแยกแยกแมวเท่าไหร่
แง่แยกแง่หมื่นสาม
หมื่นสามลูก
หมื่นสามเหมือนกัน
อืม
ตัวเราหมื่นสาม
ต่อรองได้อีกวะนี่
ได้ครับได้
ฝากเวอร์เอา
ห้าศูนย์แปด
บ้า
สามสามสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สาม
ห้อยตันเมืองสวง มันหมานครับ ขอบคุณครับ สบายดีครับสบายดีขายเมื่อเตีย
ยังครับ
ย่างตัวไหน
ยังงัวแม่ลูกงัวแม่งัวเถิก
สีดำๆนี่บ่
แม่นครับ
แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกครับ
เอาเจ้าบาทอ่านี่
ว่าหมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดพันลูกกับลูกแม่
ลูกแม่ครับ
แม่ผสมไปอีกไว้
ยังครับแม่ทองว่าง
หมื่นเจ็ดพันอันนี้เขาเอิ้นงัวหยังนี่
งัวกัด
งัวกัดวัวกัด
เนี่ยก็ต่อได้ตัว
งัวกัดกับสีดำ
บ่ได้เอา
ตัวไหนอีกอะ
นั่นแหละครับงัวผูครับกับงัวแม่แม่เปรี้ยวนี่ครับหมื่นสามพันหา
หมื่นสามพันงัวผัวตัวไหนอืมหมื่นสองหมื่นสองอืมเอาเลือกซื้อเอา ไผมักนำฝากเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
หน้าไป
หนึ่งสามเก้าหนึ่งสามหนึ่งสองครับ
เสีย
เสียผลมาด้วยรัฐร้อยเอ็ดอาจสามารถครับผม
วันบาทวันหมานครับ
บ้านหงทองบ้านหงทองมาลูก
ครับ
เลยว่าเสียวิรัตบ้านหงทองถามไปตะนอกบ้านก็รู้
ขายเมื่อไหร่บ่
ว่าเลยว่าเฮ็ดหยังหรอก
ได้ขายตัวเดียวไหมอาจารย์
มันหิวออกดากออกมันเที่ยงเอามาขึ้นไว้แต่ว่ามีลูกว่ามีลูกเขากันบ่รับ
อืม
เออนั่นมองหันว่าให้รับเรา
เออ
ของเหลือหลาย เออมันเอาไปปล่อยสิไปเดี๋ยวมัน
อืม เอาเท่าไหรอะ เอาเท่าไหรนี่
ห้องไว้หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดลูกไผ
ลูกเคฟสามหนึ่งครับ
อืม ก็ได้กดพอพันได้อยู่ครับหมื่นเจ็ดพันบาทสูงร้อยสามสิบบวกเอาไผมักน้ำฝากเบอร์
ศูนย์หกสองเจ็ดหนึ่งสี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง
บ้า ห้อยหยัง
ห้อยตุ้มเจตุครับ
อ้าวมันหมานครับขอบคุณครับ
ครับผม
จ้าสำบายดียังตัวเดียวนี่บ่
เหลือสามครับ
เอาเท่าไรแม่สาวนี่เอาเท่าไรนี่
เมื่อเช้านี่จองจองครับผม
สองหมื่นสองอืมสองหมื่นสองครับ แม่สาว ข่าวดีสูงร้อยสามที่บวก ตัวใดอีกอะ ตัวนี้เท่าไหร
ตัวนี้หมื่นแปด
เออเออเออหมื่นแปดพันสาวคือกัน ตัวใดอีกบ้านนี่
ตัวนี้ตัวนี้
เท่าไหรนี่
ตัวนี้หมื่นแปดครับผม
หมื่นแปดท้องว่างมันคือผสมแล้ว
ทองว่างทองว่างทองว่างว่าง
เอาเลือกเอามักตัวใดฝากเบอร์
จะได้ฝากเบอร์ศูนย์หกสองครับผม
ครับ
แปดเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด
ห้อย
ห้อยสังครับผม
จากอัศมาศ
ก็สามารถครับอืมครับผม
มันหมานา นี่ครับบรรยากาศคลิปนี้ฝากพี่น้องสมิสบายดี.